你好，请问你叫什么名字？
หูฟังแปลภาษา HTC ครับ รุ่น NE 20ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าผมชอบมาก ๆ เลยดูจากรีวิว แล้วก็เลยตัดสินใจจัดมาเลยครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหูฟังที่สามารถแปลภาษาได้ถึง 134 ภาษาเลย ใช้งานได้แบบถาวรนะ มีการแสดงผลการแปลแบบเรียลไทม์ด้วยบนหน้าจอนะครับ สามารถคุยกับคนต่างชาติได้สบาย ๆ เลยนะ พกพาก็ง่าย ฟังเพลงก็ได้นะครับ สามารถเป็นชัตเตอร์ถ่ายรูปก็ได้นะ แค่เราโหลดแอปมาลงนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย ตัวนี้นะมีเกมอยู่ในตัวเครื่องด้วย แล้วก็เล่นได้ด้วยนะครับ ตัวนี้รับประกันให้ 1 ปีนะครับ มั่นใจในการใช้งานได้เลย เคสเนี่ยเป็นวัสดุหรูนะ ABS เลยเคลือบด้วยยางพ่นนะครับ ช่วยให้ทนต่อรอยขีดข่วนด้วยนะครับ พื้นผิวเป็นแบบด้านนะครับ ความรู้สึกแบบพรีเมียมมากๆนะ
Hello, what is
ความรู้สึกของผลิตภัณฑ์โดยรวมคือดีจริงๆนะครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่นะ ผมแนะนำซื้อติดตัวเอาไว้นะครับตัวนี้
你好，请问你叫什么名字？
รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมติดตะกร้าให้ด้านล่างซ้ายมือไปกดสั่งซื้อกันได้เลยครับ
去卫生间怎么走？